น้องบีม ตอนนี้น้องบีมอยู่ที่ KFC นะ <laughs> นี่เขาไปซื้อ M&M ที่ในโลตัสมา แต่ข้ามมากิน KFC ที่บิ๊กซีให้เทใส่จานดู หยิบสีแดงให้ป๋าดูหนึ่งอัน ไหนให้เพื่อนๆดูด้วยสีแดงจริงเปล่า สีเหลืองสีเหลือง ไม่ต้องกินก็ได้หยิบแล้ววางไว้ สีเขียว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 อยู่ไหนหยิบสีเขียว สีเขียวอ่ะ
เขียวครับ
หยิบสีเขียว ดู น้องๆกินไก่ KFC กันไหม เดี๋ยวป๊าป๊าขอตัวกิน
ป๊าให้แปะหน้า
ฮะ ทำไม
ให้แปะ
แปะอะไรอะลูก
ไม่มีสีเฉยลูก
นี่น้องบีมก็มากิน KFC นะ ก็มีไก่ นี่ ไก่ทอดเศษซอส
มะเขือเทศ
เป๊ปซี่
เนี่ยซอสมะเขือเทศ นี่นะ
อ๋อถึงป่ะนะ
ให้ไม่จิ้ม
นี่น้องบีมกินกี่อย่างเนี่ยวันเนี้ย กินไก่ทอดกิน M&M กินเฟรนช์ฟราย กินหลายอย่างเกิน
ไม่ยังเขาจะกินไอศครีม โคน dip ช็อกโกแลต
กี่บาท
15 บาท
ถูกนะ15 บาท
นะ นั่งดีๆ อร่อยไหม กินต้องกินจากข้างบนก่อนดิลูก
เขาจะเอาช็อกโกแลตไง
ตัด
กินหลายอย่างอ่ะบีมอ่ะ ต้องเฟรนช์ฟรายไก่ทอด M&M ไอติม อันเดียวก็พอ
กัดเลย อร่อย